ออเดอร์เดียว 600,000 บาท พี่องุ่นทำได้ไง มาฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Thanya ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าให้โกอินเตอร์นะคะ วันนี้พี่องุ่นจะมาพูดถึงยอดขายที่พี่องุ่นได้มาจาก Etsy เนาะ 600,000 บาทนะคะ พี่องุ่นได้มาได้ไง แล้วมีเทคนิคมีเคล็ดลับอะไรทำไมถึงได้ออเดอร์เพียงออเดอร์เดียวนะคะ21K นะคะ ประมาณตอนนั้นก็ 32 บาทก็ 670,000เกือบ 700,000 เนาะพี่องุ่นทำได้ไง ก็มันด้วยความฟลุกละมั้ง คิดว่าน่าจะเป็นด้วยความไม่รู้อะค่ะ ตอนเปิดปี 60 เนาะพี่องุ่นก็ลงสินค้าขายแล้วพอแค่เดือนแรกก็มีลูกค้าจากออสเตรเลียมาสั่งนะคะเขาสั่งก่อนนะประมาณ 5 ตัวสั่งตัวอย่างนะ5 ตัวก็เป็นกระโปรงเด็กแล้วก็เป็นเคปเขาเรียกผ้าคลุมอะค่ะ เพื่อเอาไปลองดูเนาะว่าสินค้าคุณภาพเราเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นเขาก็ออเดอร์มาทั้งหมด 300 ตัวนะคะซึ่งออเดอร์อันเนี้ยมันเป็นออเดอร์ที่พี่องุ่นว่ามันเป็นมาคิดดูมันเหมือนฟลุกอะคือพี่องุ่นใช้เทคนิคเนาะมาไล่เรียงดูว่าเอ๊ะทำไมเราถึงได้ออเดอร์นี้เนาะคือเริ่มแรกเลยตอนขายเราก็อยากขายเนาะก็อยากขายสินค้าทุกอย่างแล้วก็อยากขายส่งด้วย ตอนนี้ทำยังไงเนาะทำยังไงถึงจะให้ลูกค้าฝรั่งเนี่ยมาสั่งของเราเยอะๆเพราะว่าเราก็อยากจะขายส่งอะเป็นไอเดียอะไรเงี้ยว่าลองอยากขายส่งดูปริมาณเยอะๆก็เลยใช้ keyword แค่คำเดียวนะคะ ทุกอันเลยค่ะ พี่องุ่นลงไปในข้อความนะคะใน description ว่า wholesale แล้วก็ขีด retail นะคะ แค่ 2 ประโยคนี้เองนะคะ พี่องุ่นใส่กับ product ทุกตัวสินค้าทุกตัวว่า wholesale retail นะคะ ซึ่งพอใช้คำนี้ไปเนาะเป็น keyword ที่คือคิดขึ้นมาเองแหละ คือไม่ได้มีความรู้อะไรหรอก ก็มีฝรั่งมาถามเรื่อยๆเลยค่ะ ก็มีลูกค้าคนนี้ลูกค้าจากออสเตรเลียที่มาถามแล้วก็มาสั่งตัวอย่างแล้วก็สั่งไปนะคะ300 ตัว เสร็จแล้วก็มีลูกค้าจากแคนาดาก็มาสั่งไปอีกประมาณ 30 ตัวเนาะ มีลูกค้าจากเดนมาร์กมาสั่งอีก 15 ตัวอะไรเงี้ย ก็จะมีลูกค้าแบบนี้ค่ะ มาเรื่อยๆเลย ซึ่งเขาอ่ะก็มาสั่งเพื่อเอาไปขายเป็นแบรนด์ของเขาเองเนาะ ไม่ใช่แบรนด์ของเราเนาะ เป็นแบรนด์ของเขาเองเหมือนกับเขาก็อยากได้สินค้าคุณภาพดีๆ แล้วราคาไม่แพงแล้วไป up ไปติดแบรนด์ ติดโลโก้ของเขาเองเนาะ ซึ่งบางคนก็ส่งโลโก้มาให้พี่องุ่นติดให้ บางคนเขาก็บอกว่าไม่ต้องใส่แบรนด์เราไปนะ เดี๋ยวเขาไปติดโลโก้ของเขาเองอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่องุ่นเจอมาเนาะว่าถ้าเราอยากได้ ขายได้ปริมาณเยอะๆสำหรับคนที่ผลิตงานแฮนด์เมดเองอะ่ะพี่องุ่นมองว่าอันนี้มันก็เป็น keyword ที่เอาไปใส่ได้ ซึ่งตอนหลังๆพี่องุ่นก็มาใส่ใน ซับไตเติลเนาะใน headline บ้างอะไรบ้างนะคะ มันก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่า ช่วงปีที่ 3 มันก็เริ่มมีลูกค้าปลีกเข้ามาเยอะขึ้นก็เลยพี่องุ่นก็เอาข้อความอันนี้ออกหมดเลยค่ะ ก็ไม่มีใครมาถามแล้วนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆ ลองเอาไปปรับใช้บน Etsy เนาะลองดูว่าจะขายส่งได้แบบพี่องุ่นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับที่พี่องุ่นพบเจอมาเนาะใครอยากฟังเกร็ดเคล็ดลับความรู้ดีๆ แบบนี้ในการขายของบน Etsy นะคะ อย่าลืม follow พี่องุ่นนะคะFacebook Fanpage เนาะแล้วก็ ตอนนี้ Etsy ยังไม่เปิดก็รออีกนิดนึง ถ้าเกิดเขา Etsy Payment เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เปิดกันบน Etsy เนาะซึ่งเป็นตลาดแฮนด์เมดเป็นงานดีไซน์ที่ใหญ่ที่สุดที่อเมริกานะคะ ก็เป็นตลาดที่คึกคัก ได้ราคามากๆนะคะ ไม่ต้องมานั่งแข่งตัดราคากันที่เมืองไทยนะ วันนี้พี่องุ่นบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ